สวัสดีครับอยู่กับสัปเหร่อ ครัวแตกมื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งรถใหม่ครับเปลี่ยนใหม่แล้ว
ผีมาเผาแล้วครับมึงท่านเผาผีบ่
โอ้ยบ่ายโมงคุณเนาะ
ตีเทิร์น57ไปตีเทิร์น
แต่งตัวดีๆกันนะสิขับรถใหม่
เออ เอาขึ้นในด้านมันขำกันเท่อยู่
ไม่อยากน้องเขาล่ะ
พุ่นเขานอนหาอยู่บ้าน
โอ้ยเอาขึ้นได้
เขามีปัญญาบ่นี่
สอรอมันคนขับเองเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นรถเขาบ่ดีเด้อตาบ่มื่นค่ะ จะเหยียบบ่ถึง
บ้าแล้วว่า
ไปทางหน้าเบิ่ง
เออมันขับอีหลีนะมึงนี่ แม่เล่นได้นี่ ขับอีหลีได้นี่
หางมันคือซ่าแล้ววะ
หาอะไรคะ
หางมันเนี่ยต้องปรับ มันเนี่ย
บ่มันบ่ซ่าดอก
เอามันยกซ่าอยู่
แล้ว มึงเลยมึงเฮ็ดหานะมึงอย่าเฮ็ดหานะมึงติดอีหลีเลยนี่
ติดว่ะ ไอ้ฟ้ามันเฮ็ดได้
โอ้ยกู
โอ้ย โอ้ย
โอ้รถใหม่เขา หลายคนเด้กู เอาเพียงคุณก่อนเพียงก่อนเพียงคุณไม่อยาก
แล้ว
อันนี้คือเบื้องหลัง กว่าคลิปจะสวยหรูค่ะ
เกียร์อะไรดิ
เกียร์หนึ่ง 8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลัง
เฮ็ดบ่แรงอีหลีว่ะ
นี่ขึ้นแล้วนี่เลย
อันนี้นี่ล่ะ
รถดันกันแท้ค่ะ คอยเจินขึ้นนะมันเลยบ่ไป โอ้ย
เดี๋ยวบักเลอสิติดใจครับ
แกนี่เล่นบ่
อืม รอบพอดีเลยพี่น้อง
โอ้เดี๋ยว
แมน
โอ้ยเปลี่ยนเด้อว่ะ
เออ แจ๋วเพิ่นวะ รอบพอดีเลยบ่เร็วบ่ช้าค่ะ รอบพอดีเลยอีหลีเด้อ ห่วย
ไปหยองบ่ได้เลย
โอ้ยคนขับคูโบต้าแหม
รุ่นนี้เพิ่นว่าออกมา
ดันง่ายน้ำเด้ ดันง่ายน้ำค่ะดันง่ายปกติโซโล่สิขับของสัปเหร่อเด้อดันยากค่ะ control มันสิแข็งเนาะอันนี้นิ่ม นิ่มนวล สัมผัสกับ ตัวเฮาได้ดีค่ะ พอดีปะ control มันนิ่มเด้ แมน
โทษมันสูง
แมน
โอ้ยขับได้เบิดมือแล้วบ่ได้เหยียบขาด
บ่ได้เหยียบขาด เป็นเกียร์ระบบไฮดรอลิก shuttle ค่ะ shuttle นะ เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องเหยียบคลัตช์ค่ะ 6240 SUH ราคาเริ่มราคาตัวรถเปล่านี้อยู่ที่ราคา 872,000 บาทค่ะ ใครสนใจก็ไปจับจองที่ศูนย์คูโบต้าได้ทุกสาขาเลยค่ะ เฉพาะตัวรถเปล่าเด้อพี่น้อง 872,000 บาทค่ะ รูปแบบใหม่โฉบเฉี่ยว นะคะโดยเฉพาะไฟหน้าที่ออกแบบมาใหม่ค่ะ แล้วก็มีสปอตไลท์ด้านบนมาให้ด้วยนะสำหรับการทำงานในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน สามารถทำได้หมดค่ะ คล่องตัวนะคะ แรงคล่องตัวลุยงานได้ไม่ยั้งต้องคูโบต้า M6240 SUH นะ
จับของข้องมึง เล่นเล่นอยู่ ของข้องมึง
ห้อง ห้องอะไรตั้งนี่วะรถมันดังนี่มันจะเสื้อมันจะไปได้เนาะ รอ
สไตล์สัปเหร่อก็จะนิ่มๆชิม
แล้ว รอมันจะมันนานแล้ว เอารถมันเบาแล้ว
น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 1,950 กิโลกรัมค่ะ สามารถต่อพ่วงอุปกรณ์ ได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นงานไร่งานสวนหรืองานนาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานนาหรืองาน นาแห้งนาน้ำสามารถไปได้หมดค่ะกับรุ่น M6240 นะคะวันนี้ น้องใหม่คูโบต้าค่ะ รูปแบบใหม่ ใช้ไรกว่าเดิมนะคะ เฮ้ยขอยคือบอกซอปอดีเถอะวะ บ่ผ่านจังไดเนาะรถใหม่เนาะ
เพื่อเอาน้ำยศเหรอ
สามารถอุ้มดินได้เกือบ1 ตัน น้ำใบมัน มันก็เขาเว้าอะน้ำสคริปต์ ไอ้โทษถีบแล้วมึง เขาสิแล่นดินอยู่ เหยียบโกโปรได้นั่น พอแล้ว
อยู่ใกล้บักเรือแล้ววันนี้
เขาต้องใช้มองนี้มันกระจอกคุณใช้ข้างล่าง แข็งแข็ง ไอ้เพี้ยงเลยเดี๋ยวเขาที่ว่าเออดินแค่นี้ยังไงก็ใส่เข้า
ก็สร้างเขาอ่ะ ไปไถเด้อ เขาสิแล่นดินอยู่เด้นั่น ไปไถผานสามไว้แล้วทั่วนาเด้อมึง <laughs> มันเข้าเบิดนั่นล่ะ ผานสามเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเฟียง บ่ว่าจะเป็นหญ้า ไถเข้าเบิดล่ะพี่น้อง
ไปต่อให้บักผานนั่นอีหยังนี่วะ
มันบ่ได้กดลง
ผานหัวหมูนี่
10 นาทีแล้ว พอดีเป๊ะ ตั้งยังเขาสิไปเปลี่ยนอยู่นี่แหม่ พอแล้ว สิไปเปลี่ยนหางอีก เลขสี่หางอีกนี่มันสวยแล้ว
เดี๋ยวตัวนี้มาเอาผานเจ็ดมาลงเลย
พอแล้ว
ไป ไป ไป